บรรยากาศดีแฮงทุกคน ยินเสียงนกเขาฮ้องพุ่นนะ เอาทักทายสำบายดียามเช้าทุกคน ตื่นเช้ามาอยู่ที่ นอนนาคาเฟ่เนาะ เมื่อคืนก็มานอนอยู่ นี่แหละบรรยากาศดีหลายทุกคน <laughs> เอาทุกคนทักทายสบายดียามเช้าจ้า บรรยากาศดีหลีทุกคน อยู่นี่ยินเสียงตัวเขียดตัวกบตัวจิลีดคันคากฮ้องยามกลางคืนกันเลยเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกพร้อมทุกคนบรรยากาศดีหลี ตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียงของนกทุกคน นก นกเขานกกระจิบเอียงอะเต็มเลยทุกคน ตื่นเช้ามาลมเย็นเลยนี่ นี่จะเป็นบรรยากาศอยู่ที่นอนนาทุกคน มีป่าพร้อมนะอุ้ยเลี้ยงกบด้วยนี่เด้อ นี่ มีบ่อนเลี้ยงกบพร้อมทุกคนเลี้ยงกบเลี้ยงป่าเนาะ เอาพูนน่าจะใส่มองนะ มีอัน อันนั้นมีกระตุกลอยอ่ะน่าจะเป็นบ่อบ่อนใส่มองอย่างเงี้ย หนองป่าทุกคนอันนี้ โอ้มีหน่อไม้ถงพร้อมเนาะมีเห็ดหน่อไม้ถงพร้อมทุกคน เออนอนหน้าคาเฟ่ทุกคนบรรยากาศดีเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ครัวนะ อยู่ที่ครัวหลังบ้าน โอ้น้องธิดา อ่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเสียงที่คุณเคยสวัสดีค่ะ <laughs> ตื่นจากโมงเช้านี้
ตื่น ตื่น
<laughs> ยังงงเงียอยู่ทุกคนเลย
หกโมง
อ๋อหกโมง
หกโมง สามสิบสี่นาทีค่ะแล้วก็ไปนอนอีกนอนอีกแล้วก็ตื่นมาก็
อืม
หกโมงห้าสิบนาทีแล้วค่ะ
อ๋อเอา <laughs> บรรยากาศดีเลย
พี่ป่าตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้ว
<laughs>
โอ้มีไก่พร้อมอ่ะอันนี้ไก่ยัง
ไก่พันพันอินเดียค่ะ
โอ้ไก่พันธุ์อินเดียก็มี
ค่ะอินเดีย
อ๋อขนงามแท้คือการ์ตูนเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> โอ้มีไก่พันธุ์อินเดียพร้อมมันทุกคนนี่
บ่แม่นค่ะบ่แม่นอิหยังก่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นค่ะ
ฮะ อ๋อไก่พันธุ์ญี่ปุ่นบ่
ค่ะไก่พันธุ์ญี่ปุ่น
เออเนาะ อืม ว่าอยู่อินเดียขนมันน่าสิบ่หลายขนาดนี้ <laughs> อยู่พุ่นมันร้อน <laughs> เอออยู่เมืองหนาวนะไก่เมืองหนาว <laughs> เอาทุกคนนี่เลี้ยงไก่พอเนาะไก่ญี่ปุ่นทุกคนเออร่มรื่นดีเนาะนี่เขาต้นผักกระโดนทุกคนนี่กระโดนน้ำก็มีนะเออนี่กำลังออกดอกเลยผักกระโดนน้ำทุกคนเอานี่แหละเรากลับมาอยู่ในเฮือนครัวเนี่ยทุกคนบ่ได้ไปซื้อแล้วมื้อนี้ก็ได้เบิ่งเรียนซ้อมฮ้องเพลงเนาะซ้อมอีหยังหลายๆอย่างเลยทุกคนเมื่อคืนเมื่อคืนนี่ก็เข้าห้องอัดไปนะเออครั้งแรกทุกคนตื่นเต้นแน่ <laughs> ฮ้องแต่เพลงเจ้าของนะเออเพลงอื่นก็ฮ้องได้เป็นแต่บางเพลงอะทุกคนเออเพลงแบบซึ้งๆเนาะไวๆหน่อยก็บ่ปานใด
ของยาย
<laughs> ต้องได้ซ้อมอะทุกคนเพลงไวๆนี่เออ
ของพี่มังกรเก็บที่หลับที่นอนลูกได้แล้วบอกเลย
อ๋อ เออสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าคุณแม่กำลังขึงข้าวอยู่เนาะ <laughs> อันนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้าจ้ะ
ค่ะ ข้าวเจ้าจ้า
ข้าวเจ้าอืม
ข้าวเจ้าที่เอาขึ้นไปวัดก็เลยคัดสักหน่อยมันมีเม็ดหญ้า
อ๋อ จะเอาไปวัดเหรอ
จ้า
อืมข้าวทุกคนนี่วัดไก่อยู่บ่จ๊ะ
วัดถ้ำผาแด่นของเราไปนอนที่แล้ว
อ๋ออยู่วัดธรรมเด่นเพิ่นบ่จ๊ะ
<laughs> ค่ะ
อืม
จะขึ้นไปวัดถ้ำผาแด่นพุ่นละ
<laughs> โดยเออเก็บเอาดินเอาหยังออกขี้เหงื่อออก
เอาอันมันมีอันนั้นนะน้องปะ
โดย
ที่เป็นไม้หญ้า
อ๋อตอนนี้เนาะ
อืมมีกากนะมีเม็ดอันนั้น
จ้าเอาปักดิน
เขาบ้านเฮามันนั่นมันเป็นหน้าดำมันนะมันเป็นหน้าวานมันก็เลยมีเม็ดหญ้าเม็ดหยัง
อืม จ้าขึงข้าวทุกคน
ค่ะ
บรรยากาศดีเนาะ <laughs> นอนนาจ้ะ
<laughs> นอนนา
<laughs> เมื่อคืนก็เสียงกบเสียงเขียดฮ้องคักคัก
โอ้ยคักตัวถ้ามันฝนตกโดนมันเสียงกบเฮา
อืมจ้ะอ๋อเดี๋ยวเราจะมาขึงข้าวช่วยแม่เพิ่นเนี่ยทุกคน <laughs> บ่ได้ปลูกผักบงบ่จ๊ะ
<laughs> อือหือ ฮะ
ผักบงผักบุ้ง
อันบ่ได้ปลูกค่ะช่วงนี้อันแม่เฮ็ดนาเฮ็ดอันตกกล้าก็เลยบ่ได้ปลูก
อ๋อ จ้า อืม
ธิดาหนูมาฝั่งนี้เร็วมาเลือกอันนี้ออกให้ยายหน่อยไอ้ที่มันเม็ดดำๆที่ออกไม่หมด
<laughs> เลือกทางพ้น <laughs> เนาะ
เออธิดามาคัดออกธิดาตาดีๆ
อืม
นี่ลูก
ใส่ละยาย
มันจะมีนี่นี่นี่
ตัวดำดำ
คือไม่มีอะไรเลย
ตัวดำดำแหล่ๆ
ว้า
ใส่นี่
ตาเล็กน้อยยังไงสิบ่มี
<laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ดิ
หนูจะพาพี่ฝันลงไปเล่นน้ำชีนะคะ
อ๋อมีดอกบัวอยู่เหรอ
บ่แล้ว
โอ้ย
โอ้ยดอกบัวบ่มี
ลงไปไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฟังยายเล่านะคะ
น้ำชีไม่ไม่ไม่ค่ะไม่เล่าค่ะน้ำชีมันบ่มีดอกดอกบัว
อ้า <laughs> อ๋อจ้ะมีแต่ผักตบเหรอ
มีแต่ผีค่ะ
ไอ้ น้ำชีนี่มันไม่มีเอาเก็บออกลูก
อืม อืม
ได้พี่ปาได้แล้วนะ
ฮะ
เห็นหน้าหนูจะเห็นหน้าหนูไหมคะนี่
เห็นจ้า
อุ้ยหน้ายังไม่ล้างอยากให้แสดง
ล้างแล้วยายหนูตื่นมาหนูก็ล้างเลย
เหรอ บอ
ค่ะ
อืม
สวย
อืม
อ่ะคัดออกเดี๋ยวลูกนี่มันมีอยู่นะ ยายบ่อยากหอนออกหลายอย่าเม็ดน้อยมันออกหลาย
อืม
ยายจะไปวัดตอนแรงๆเหรอคะ
ช่องช่วงบ่ายๆนี่เดี๋ยวประมาณ
หนูไปนำได้ไหมคะ
อืม
บ่ได้แล้วพ่อกับแม่เจ้าพาเฮ็ดงานเนาะ
อืม
หน้าที่เจ้าก็ซ้อมร้องเพลงตัว
อย่าลืมช่องนี้ด้วยนะคะ
เอามีช่องอยู่บ่
ค่ะมีฝากให้ด้วยนะคะที่ปรารถนา
ช่องอะไรจ๊ะ
น้องธิดาลาวศรีวิไลค่ะธิดาลาวศรีวิไลค่ะทาง YouTube ค่ะ
ทาง ธิดาลาวศรีวิไลทาง YouTube เนาะอืมเอา
ค่ะ ทั้ง YouTube ทางเพจเลยค่ะ
ทั้ง YouTube ทั้งเพจ
ค่ะ
อ๋อสื่อเดียวกันเลยเป็นภาษาไทยเนาะ
ค่ะ
ธิดาลาวศรีวิไลเอาฝาก เอฟ ซี เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อเป็นหมู่ทางเฟซทาง YouTube ของน้องธิดาหน่อยเด้อนี่โอ้ยสาวน้อยสาวน้อย
ค่ะ
ร้อยเสียง
สาวร้อยเสียง
<laughs> สาวน้อยเสียงดังเย้
สาวน้อยร้อยเสียง
ร้อยเสียง
ร้อยเสียง เอาคุณแม่เพิ่นก็มีซ่องคือกันนะจ๊ะ
ค่ะ
อันนี้ซ่องหยังจ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะช่องคุณยายอรุณค่ะยายอรุณตาสมหวัง
ซ่องคุณยายอา อืมซ่องคุณยายอรุณตาสมหวังทาง
ค่ะทั้งเพจทั้ง
ช่องแดง YouTube เนาะเออทางเพจทาง
YouTube ด้วย ค่ะ
YouTube เอาเข้าไปติดตามยายเพิ่นหน่อยเด้อเป็นกำลังใจให้นี่แหละ
เนี่ยอยู่กับน้องธิดางี้แหละกิจวัตรประจำวันทำกับข้าวล้างถ้วยล้างจานกัน
อื ม <laughs> จ้า
บัดนี้น้องปาดก็สิมาอยู่จากมือเนาะ
เอา น่าจะดนอยู่จ้ะ
เออ
ดนอยู่
ห้าปีเลยนะคะ
อ๋อ
ห้าปีแล้วพี่ปาดน่าจะเฮ้ย พี่ปาดน่าจะว่าวไทยได้แล้วนะเนี่ย
ครับ
<laughs> คันอยู่นี่นะ
เอ่อธิดากะหัดเว้าได้เก่งแล้วเด้
เออซ้อมไว้เนาะ
แต่ว่าเพิ่นเว้าอั่นยามเวลายายเว้าภาษาไทยแล้วเว้าภาษาอีสาน มาหาเรื่องว่ายายเว้าบ่รู้เรื่องเจ้าของฟังบ่รู้เรื่องแม่น้องปาด ตายกลายเป็นยายผิดว่าซั่นเถอะ
เอา
เจ้าของบ่รู้เรื่องภาษาไทยเพิ่นแท้ๆยังมาว่าเพิ่นเว้าบ่รู้เรื่อง
อื ม พอในหัวนะอยู่ตรงกันกันนะ
อ้าวพอได้ม่วนชอบพูดธิดา เดี๋ยวมันก็จะเจอเลย
น้องป้าจะพามาเชื่ออะ
อืม
มีหลวงตามหาบัวได้อยาก
อืมหลวงตาก็ ไม่ได้ช่วยได้ทุกเวลาเด้หลวงตาก็ได้
ขนาดหนูตกควายหลวงตายังไม่ช่วยเลย
หลวงตาขาเวียกอยู่
อืม
ยังบ่มีโอกาสได้มาช่วย
ไม่ลง
นะธิดาสิมาเฮ็ดเมนูหยัง
ผัดกะเพราค่ะ
โอ้ผัดกะเพราบ่เด้
ว่ายไม่ใครเอางูมาแก้ไว้อยู่นี่
มาเดี๋ยวเราจะมาพักหมูกันทุกคน พักหมูเอาอะไรอยู่บ่เอาเหลือนี่บ่
เอาสองตอนใหญ่ๆเลยค่ะ
อ๋อสองตอนเยอะๆ
ค่ะ
ก็มาแข่งกันละ
ใช่เดี๋ยวนะ
ยายบ่กินนำเด้อผัดกะเพรา
อ้าวทำไมคะ
บ่ไม่อยาก
อืม
ยายจะกินต้มปลาลาบปลา
อืม
คนเฒ่าไม่ชอบกินผัดกะเพราค่ะยาย
สั่งว่า
คนเฒ่ามันพูดจาไม่น่ารักเลย ไม่น่ารักเลยธิดา
แต่หนูไม่ชอบกินผัดกะเพราแต่ยายต้องกินนะคะ
ก็ก็บอกแล้วว่าทุกอย่างที่ใส่น้ำมันยายไม่ชอบไง
นั้นไม่ใส่นะคะพี่ปรารถนา
บ้า
มันเกี่ยวกับแม่เหรอ
อืม นั้น
ใส่แต่เส้นอะเดียว
เดี๋ยวพ่อภูพ่อภูกับแม่พึ่งก็น่าจะกินด้วยค่ะพี่มังกร
กินอยู่ตอนนั้นกินอยู่แล้วยายกับตาแต่ก็ใส่ดอก
ทานนะคะ
เอาพี่ป่าเป็นคนพักหมูเด้ <laughs> ทำด้วยกันทำด้วยกันเนาะ อืมบ่พออีหยังกระปรุงน้ำกันนั่นแหละ <laughs> ผักหมูกันทุกคน ดังฟืนเนาะเออ หอมเนาะ
หอมค่ะ
อ่าแม่ครัวแม่ครัวจำเป็น
อืม
หอมอ่ะหอมอ่ะ
หอมค่ะหอม
อืมรู้สึกว่าไฟแห้งๆเนาะ
อืมหอม
มื้อนี้ที่ดาราเพิ่นเป็นตากล้องให้ทุกคนโอ้ตากล้องน้อยเนาะนี่ เอา เดี๋ยวคั่วให้มันหอมๆก่อนแป๊บหนึ่ง เอื้อยสิเฮ็ดเมนูอ่านี่เนาะ ทอดไข่
ทอดไข่
ไข่เจียวหมูไข่ไข่เจียวหมูสับธิดาอะไรเฮ็ดหยัง
จะไม่ไม่ทำอะไรเลยค่ะ
อืม
<laughs> ให้พี่ปรารถนาสู้ฝีมือนะคะวันนี้ เอาลงเลยค่ะ
ลงไงเนาะ
ค่ะ
เลย หอมเนาะ
<laughs> คนทำควันหมดแล้วค่ะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรพี่ดา
มาบงเปงค่ะ
ฮะ
ฮะ
มะม่วงปิ้ง
ม่วงบักม่วง
มะม่วงกวน
มะม่วงกวน
มะม่วงเป่งเหรอ
ม่วงเป่งเลยไหม
เอาทุกคนมากินข้าวน้องกันจ้า
ไข่
นี่มีผัดกะเพราหม
ไข่คนหูมูสับ
แล้วก็ไข่คนหมูสับ
ผู้ใดละเฮ็ด
ต้มป่าทางนี้จ้าทางนี้จ้า จากจี๊ดจ้าดหน่อยหนึ่ง
อืม
โอ
เอาท่านมันแก้วหัว้โหลดมา
นี่เจียวหัวโล้นเจียวหัวโปก
แก้วหัวโปก
มีผมอยู่ประมาณสองสามเซน <laughs> ผมบางเป็นบางยุ่ม เป็นจังไดเนาะกะซีเพชรเพชรเนี่ยตอนนี้นะ
เรียนหาน้ำเลยนะ
เอาเหรอ
ไม่เผ็ดค่ะเผ็ดเลยค่ะ
อืมเผ็ดเลยเนาะมาเด้อแม่กินข้าว นี่กินข้าวกับคุณแม่คุณตา คุณพ่อ
เจ้าจ๋าเจ้าจ๋า
มีแก้วพร้อมน้องแก้ว น้องมากินข้าวกันเด้อแซ่บๆทุกคน กินข้าวสามัคคี เป็นที่นอนนาเด้อ
อยู่ที่เดิม
ชิมมึงเลยเด้อไม่เด้อเจียมหัวโปก
อ่าไหนไหน
อืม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 ตรงนั้น
คนนี้
<laughs> เจียมหัวโปก
น้องปายบอกว่าเจ้าหัวโปก
กินกับต้มป่า
กินเลยค่ะยายไม่เผ็ด
ธิดา ธิดาตั้งชื่อว่าเจ้าหัวล้าน
<laughs> มาทุกคนกินบัดนี้ลุยได้บัดนี้ได้ กินตัวใดกินดีตัวนี้บ่ตัวนี้นะเจ้าอยู่บ่
ลงจำไหมล่ะ
แซ่บอะ
ไหนกินโชว์ดิ
ไม่แซ่บอยู่ค่ะแซ่บเลย
กินเลยกินโชว์กินโชว์
ว้าว
อืม โอ้คำน้อยแท้
กินโชว์
คำใหญ่ๆโอ
มาเลยค่ะ เออเอ้อ
มีสายเข่าพร้อม
กินข้าวกันนะพ่อเฒ่า
อ๋อ เอากิน
มันจะไม่เห็นหน้าหนูนะคะ ห่วยห่วย
เห็นแต่เงา เงาดำๆใช่ไหม
อือหือ
อืมโอเค มานี่
มันยังไม่หมดเลยทุกคน
อื ม
หมูต้มหม้อบึกใหญ่
แต่แม่กินข้าวด้วย
ไข่คั่วหมูสับ
กินข้าวแล้วลองกินยาแก้แพ้ดู
มา กินบัด
ยาแก้แพ้
อืมอืม
เมื่อคืนนี่เกาหลายได้เดี๋ยวเอานั่นท่าให้ จะขาดหนัง
จัดจานอยู่เด้อ
เกาทั้งมือทั้งคอทั้งตัว
อืม อืม มันทุกคนแซ่บๆน้ำกัน
ไม่ลงอีกนะบัดนี้
อืม
เข้าไปในป่านั่นแหละ
อืม
โน่
ผัดกะเพรา
ไม่มี
ผัดกะเพราหมูสับ
คิดเด็กสักคนพอแล้วลูก
อืม
หนูเป็นคนป่วยง่ายหนูอย่าทำลายชีวิตคนอื่นเข้าใจไหม
อืม
แต่ที่ไปมันก็ไม่เคยได้
ได้ไม่ได้
ทำอะไร
กำลังจะปั่นค่ะ
ใส่อย่างไรนี่
อันนี้นมข้นเดี๋ยวไปเอาอันนี้
ใส่น้ำแข็งอีกใส่น้ำแข็งอีก
น้ำแข็งอยู่ข้างนอกเลย
อืมเอามาใส่อีเด้อมันหน่อยเกินไป โอ้เพิ่นสิมาปั่น มะพร้าวทุกคนมะพร้าวน้ำหอม โอ้นี่บ่
ใช่
คาร์เนชั่นนมคาร์เนชั่นรสจืดบ่ เฮ้ยคนเด้อคนคนคน เอาซอกเสร็จเลย
เดี๋ยว ต้องถอดตรงนี้ก่อนค่ะ
ซอกเสร็จนี่แหละ
มันต้องมีปริมาณด้วยนะคะ
หวาย
หมายคือบลงสันนะ
นี่ทอกเส้นนี้เลย มันถึงความเย็นเนี่ยมันก็เลยกามเนี่ยนึง ต้องบีบ อืมเอาบีบ
ชึบชึบ
จี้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  โอ้ทีด่าหาเงินวะ
หาเงินค่ะ
หาเงินใส่ให้ยายวะ
ค่ะ
หาเงินมาใส่
โอ้
ใช้เงินเงินยายเกินค่ะ
แต่เจียวแต่ว่าเจียวไปขายให้แขกวะ
อืม <laughs> สิคะ
เอาไปขายให้แขกค่ะ
อย่าไปเบ้าเด้อ
ใส่ใส่นั้นโพดใส่อีกใส่อีกนี่
แต่มันหวานมากๆเลยนะคะ
เฮ้ยยังใส่อีกใส่อีก
อือหือ
พี่ดา
อื
หวาน
อย่าไปเบ้าเด้ออย่าไปว่าภาษาเด้อ
ม
โอ้ยหนูว่าสิสื่อยายไม่เอาค่ะ
เอาน้ำแข็งอีกไหม
เดี๋ยวไปเอาก่อนค่ะ
ส่งมาคืนแล้วเนี่ยมะพร้าวหลายกว่าน้ำแข็ง พี่ปัดจะทำให้ดู
โอ้พี่ปาดหวานมากเลยนะคะเนี่ย
มันบหวาน
ชิมดูไหมคะมันเป็นนมหวานค่ะ
เวลาเขาปั่นใส่กันนะมันสีจืด ยังบ่ถึงปริมาณมันอันนี้
เดี๋ยวไปเอาน้ำแข็งมาให้อีก
อันนี้แข็งมาอีกเออผู้สาวน้อย โอ้ยปั่นมะพร้าวกินทุกคนเลย กินน้ำมันหมดแล้วก็เหลือแต่ตอนมานี่ เออ เอาใส่ใส่อีก เอาเอาพอแล้วพอแล้ว
แม่แม่ไม่ไปแม่จะพา
เดี๋ยวสิพากันกินหวานหลายเนาะ มาคือคือคือ เยอะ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  ปั่นก่อน อืม เออส่งคืออยู่ได้เออ
เอาเลยไหมคะ
แป๊บหนึ่ง
น่าจะหมุนเอเป้แล้วนะคะนี่
เนียนแล้วนะโอเค เฮ้ยเนียนแล้ว เอา
ว้าว
อันนี้ของพ่อสุนทร
ชิมดูก่อนไหมคะนี่ เดี๋ยวขอชิมดูก่อนนะคะ
เอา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 บ่วงมาเอาบ่วงมาชิมก่อนเอาบ่วงเอาจองมาชิมก่อนเด้อ <laughs> เอาไทยคนลาวเราอะนะเอาจองเอาบ่วงมาชิมก่อนเด้อ
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะพ่อพ่อแม่แม่
อืมเอา กินให้หมดเด้อ มี ส่งแปลกๆ